เปิดโฉมคู่จิ้นใหม่นางเอกรุ่นพี่พระเอกรุ่นน้อง ชาวเน็ตกรี๊ดเคมีเข้ากันเป็นอีกหนึ่งนางเอกสาวสวยที่เพิ่งหมดสัญญากับสังกัดช่องสามผันตัวเป็นนักแสดงอิสระอย่างเดียร์น่า ฟลีโป แม้ว่าเธอจะเป็นนักแสดงอิสระ แต่ว่าความฮอตของเธอก็พุ่งจนฉุดไม่อยู่เหมือนกัน ซึ่งก่อนหน้านี้สาวเดียน่าได้ไปร่วมเป็นนักร้องหลังกำแพงในรายการร้องข้ามกำแพง ประกบกับพระเอกหนุ่มสุดฮอต บลู-พงศ์ทิวัตถ์ ตั้งวันเจริญที่เจ้าตัวก็ออกท่าทีเขินมาก ได้จับแก้มหนุ่มบลูไปหนึ่งทีท่ามกลางแฟนคลับหลายคนก็จิ้นคู่นี้หนักมาก ซึ่งล่าสุดสาวเดียน่าได้เปิดใจผ่านสื่อถึงประเด็นนี้แล้วค่ะว่าเดียปลื้มน้องเขามาตั้งแต่เป็นเด็กแล้ว เขาเป็นเด็กที่น่ารักมากๆตั้งแต่เด็กๆเลย แล้วก็อยู่โรงเรียนเดียวกันค่ะ เราก็จะแอบไปหยิกแก้มเขา เราก็คิดว่าเขาเด็กน่าจะจำไม่ได้ ปรากฏเขาบอกว่าจำได้หมดเลย อายนิดนึงเหมือนกัน แล้วก็เซอร์ไพรส์ เป็นอะไรที่น่ารักดี เหมือนกับรุ่นพี่รุ่นน้องได้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง เมื่อก่อนเราก็ไม่คิดว่าจะได้เข้าวงการ แล้วมีน้องชายที่อยู่จังหวัดเดียวกัน ได้เข้ามาด้วย ก็รู้สึกยินดีด้วยค่ะ เขาก็บอกว่าตอนนั้นเขาขี้อายมากจริงๆ เดียเข้าใจนะ ว่าทุกคนทั้งรุ่นพี่รุ่นน้องไม่ใช่แค่เดียนะ ชอบน้องบลูหมด เพราะเขาเด่นมาก